ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการพิมพ์สรุปผลตรวจรวมนะครับ ให้ไปที่เมนูพิมพ์สรุปผลการตรวจรวมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลือกข้อมูลบริษัทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะมีการโชว์รายการตรวจนะครับ ว่ามีหมวดหมู่ในการตรวจทั้งหมดกี่หมวดหมู่ แล้วก็มียอดผู้เข้ารับการตรวจเท่าไหร่ ปกติเท่าไหร่ ตรวจพบเท่าไหร่นะครับ ไม่มาตรวจเท่าไหร่ รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับ โชว์อยู่ในหน้านี้นะครับ วิธีการใช้งานก็จะมีการกด ปุ่มกราฟสรุปรวมนะครับ กราฟตามรายการตรวจต่างๆ แล้วก็เป็นไฟล์ Excel สรุปผลรายการตรวจนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของพวกผลต่างๆนะครับ พวกจปสมองเห็นปอดต่างๆ ตามหมวดหมู่นี้นะครับ ตอนนี้ผมจะลองกด กราฟสรุปรวมให้ดูนะครับ ก็จะออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ ตรงนี้เราสามารถเอากราฟตัวนี้ในไฟล์ Excel เนี่ยไปจัดรูปแบบใหม่ตามที่เราต้องการได้นะครับ หรือว่าพิมพ์กราฟ ตามรายการนะครับ ตัวนี้ก็จะสรุป กราฟตามรายการออกมานะครับ ตามหมวดหมู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไป จัดรูปแบบของเราได้อีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของส่งออกผลการตรวจนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งออกมาในรูปแบบของไฟล์ Excel โดยแยกหมวดหมู่นะครับ ก็จะแยกหมวดหมู่ตามตรวจร่างกาย แล้วก็มีแยก ชีตเกี่ยวกับการอาการผิดปกตินะครับ ตามหมวดหมู่ออกมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์อยู่อย่างนี้นะครับ เราสามารถไปจัดหน้าแล้วก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือ เสร็จสิ้นกระบวนการในการพิมพ์ข้อมูลสรุปรวมนะครับผม ตรงนี้